บทที่ 91 ขณะนี้หวังเจิ้งกังกล่าวขึ้น
ทุกท่านกรุณาเงียบ อาจารย์วีคำนึงถึงการเจริญก้าวหน้าของส่วนของเรา เมื่อก่อนทุกคนต่างคนต่างอยู่ ตอนเนี้ยทุกคนมารวมตัวกันเป็นพันธมิตรและเลือกผู้นำ หากอนาคตมีศัตรูคนเดียวกันก็จะจัดการได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันถือเป็นเรื่องที่ดี ที่พวกคุณพูดกันว่าแขนงของส่วนของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน แต่ในเมื่อเราจะเลือกผู้นำก็ต้องเลือกคนที่เข้าใจในวิธีการฝึกเซียน การแพทย์ โหราศาสตร์ ฮวงจุ้ย และดูดวง ศาสตร์เหล่านี้ทั้งหมดถึงจะมีสิทธิ์เป็นผู้นำได้
ขณะที่เขาพูดอยู่นั้นก็ยังมีบางคนต่อต้าน แต่พวกเขาก็ฉุกคิดขึ้นมาว่า ถ้าพวกเขาชนะจะสามารถเอาของผู้แพ้ได้หนึ่งอย่าง และยังสามารถเป็นผู้นำของซวนซวนภาคใต้ได้ ซวนซวนไม่ใช่แค่ศาสตร์ขั้นสูงเท่านั้น แต่เบื้องหลังของซวนซวนยังเป็นห่วงโซ่อาหาร แล้วยังเป็นสะพานก้าวข้ามไปสู่เงินตราและอำนาจ มีไม่กี่คนที่ปฏิเสธได้ บางคนแค่เห็นก็หลงไหลแล้ว วีจิ้งไห่ยืนขึ้นพร้อมกล่าวว่า
แน่นอนว่าผมไม่บังคับทุกท่าน ถ้าใครกลัวก็สามารถถอยได้ แต่อนาคตส่วนพันธมิตรของภาคใต้ พวกเขาจะไม่มีโอกาสได้เข้าร่วมอีกต่อไป
ทุกคนลังเล ถึงแม้ว่าจะเสี่ยง แต่โอกาสที่จะชนะก็มีมากเช่นกัน ทุกคนล้วนคิดว่าตัวเองต่างก็มีโอกาสได้เป็นหัวหน้ากลุ่ม เพราะไม่มีใครคิดว่าตัวเองแย่ เย่เฉินที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ได้พูดอะไร แต่คิดในใจว่าวีจิ้งไห่ช่างทะเยอทะยานเกินไป เขาพยายามปูทางไว้เพื่อตัวของเขาเอง แต่เย่เฉินก็ไม่ได้สนใจในพันธมิตรส่วนๆอยู่แล้ว เขาอยากจะเป็นผู้นั่งดูมากกว่า เวลาต่อมาก็มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนขึ้น เขาหยิบหยกขึ้นมาแล้วเขย่า แล้วกล่าวว่า
ผมจางหยางแห่งเมืองหวิน ขออาจารย์วีได้โปรดชี้แนะ
ตระกูลจางเป็นตระกูลซวนซวนจู่กงปู่อี้ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังตอนต้น จางหยางคือผู้สืบทอดรุ่นที่ 46 ของซวนซวนแขนงดูดวง เขามีชื่อเสียงโด่งดังในเมืองหวิน แน่นอนว่าเขาภูมิใจในตัวเองไม่น้อย และคู่ต่อกรคนแรกของเขาก็คือวีจิ้งไห่ วีจิ้งไห่ตอบรับคำท้า
ได้
ทันใดนั้นในงานก็มีสิ่งที่น่าดูเกิดขึ้น จางหยางเชิดหน้าขึ้นแล้วกล่าว
หยกเนี้ยเป็นหยกที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังตอนต้น มันมีความวิเศษเป็นอย่างมาก เป็นปู่อี้ของวิชาอี้จริง ถ้าหากจะหาผู้นำของภาคใต้ ผมคิดว่าตระกูลจางควรจะเป็นผู้นำ
วีจิ้งไห่เดินมาถึงสนามประลอง เขายิ้มให้จางหยางแล้วกล่าวขึ้น
หยกเนี่ยถือว่าเป็นของดี แต่อีกไม่นานก็ไม่ใช่ของคุณแล้ว
เขายื่นมือเข้าไปในกระเป๋า หยิบถุงออกมา หลังจากเปิดออกแล้วก็หยิบยันออกมา ยันนี้มีสีทองส่องประกาย ลงอักขระไว้ด้านบนว่า ยันทองอรหันต์ ตอนที่ผู้คนเห็นยันสีทองนี้นั้น ต่างก็ตกตะลึงกันไปตามๆกัน ซ่งหวั่นถิงอธิบายให้เย่เฉินฟังว่า
ยันทองอรหันต์เป็นยันที่พระอรหันต์18 คนช่วยกันปลุกเสกเป็นเวลา 49 วัน ถือว่าเป็นยันคุ้มภัยที่หายากมาก
เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า
ก็แค่ของธรรมดาทั่วไป ไม่ได้ถือว่าพิเศษอะไร
เมื่อได้ยินคำพูดของเขา ทุกคนก็มองด้วยสายตารังเกียจ วีจิ้งไห่ก็เหยียดหยามว่า
ไม่มีความสามารถ แต่ยโสโอหังจังนะ
ใครๆต่างก็รู้ว่ายันทองอรหันต์เป็นสิ่งที่หาได้ยาก แค่หาพระอรหันต์18 คนก็ว่ายากแล้ว ตอนที่ทำพิธีต้องดูฟ้าดูดิน และเปอร์เซ็นต์ล้มเหลวมีมากถึง 90% แต่ในมือของวีจิ้งไห่ ยันทองอรหันต์อันนั้น พูดได้ว่าแม้จะมีเงินทองมากมายเท่าไหร่ ก็ยังหาของสิ่งนี้ได้ยาก
อย่ามัวแต่เสียเวลากันเลย เรามาเริ่มกันเถอะ
จางหยางกล่าวขึ้น จากนั้นเขาก็กำของในมือแล้วเริ่มท่องคาถา แล้วก็กล่าวทำนายว่า
หลังจากนี้อีก15 นาที จะมีลมกรรโชกมาจากทางทิศตะวันตก
วีจิ้งไห่ยิ้มและกล่าวทำนายว่า
มืดฟ้ามัวดิน ลมที่จะมาถ้าพูดให้ถูก มันไม่ใช่ลมที่เกิดจากธรรมชาติ แต่มันเป็นการกระทำของมนุษย์ และคนคนนี้จะต้องมีคดีความ
จางหยางขมวดคิ้ว ส่ายหัวแล้วกล่าวว่า
เป็นไปไม่ได้ ตามคำทำนายไม่มีอะไรเกี่ยวกับคน
อาจารย์วีเพียงแค่ยิ้มแต่ไม่พูดอะไร ทุกคนล้วนแปลกใจและตั้งใจรออย่างใจจดใจจ่อ 15 นาทีผ่านไปอย่างรวดเร็ว จางหยางจ้องไปที่ท้องฟ้าอย่างเคร่งเครียด และในขณะนี้ทางฝั่งตะวันตกก็มีเสียงตูมดังขึ้นอย่างดัง จากนั้นก็มีลมกรรโชกหมุนมา แผ่นดินเริ่มไหว หวังเจิ้งกางยิ้มพลางหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกล่าวว่า
เพิ่งมีข่าวออกมาว่าเมืองซีซานมีคนขโมยหิน ส่งผลให้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 2.4 ริกเตอร์ และตำรวจได้จับตัวไว้ได้แล้ว
จางหยางหน้าถอดสี ยืนแข็งทื่ออยู่กับที่ เขาเพียงแค่เห็นว่ามีลมฟ้า แต่อาจารย์วีบอกว่าเกิดเรื่องขึ้นเพราะการกระทำของคน แล้วยังมีการติดคุกติดตาราง เขาเงยหน้าขึ้น ไม่มีความหยิ่งยโสแบบเมื่อกี้แล้ว ยิ้มอย่างอับอายแล้วกล่าวว่า
อาจารย์วีสุดยอด ผมจางหยางแพ้แล้ว งานนี้ผมถอนตัว
พูดจบเขาก็เก็บหยกขึ้นมาแล้วเดินจากไป
ช้าก่อน
หวังเจิ้งกางพูด
อาจารย์จาง ในเมื่อคุณได้ขึ้นเวทีประลองแล้วก็ต้องรักษากฎ กฎอะไร
จางหยางโมโห
ตามกฎ ผู้ชนะมีสิทธิ์เอาของของคุณ และคุณต้องปฏิบัติต่อหน้าทุกคนว่าต่อจากเนี้ย จะเคารพอาจารย์วี ไร้สาระ นี่ก็แค่งานเลี้ยง พวกคุณคิดจะแย่งเครื่องมือทางธรรมของผมเหรอ แล้วยังจะให้ผมนับถือเขาอีก ฝันไปเถอะ
จางหยางโมโห เขาเป็นคนที่มีนิสัยเย่อหยิ่ง จะให้อยู่ใต้อานัตของคนอื่นได้ยังไง ในมือของวีจิ้งไห่ยังมียันอยู่อีกใบ เขาใช้มือชี้ไปที่หยกแล้วเริ่มท่องคาถา ทุกคนจับตามอง หยกของจางหยางแตกออกเป็นสองส่วนแล้วหล่นลงบนพื้น
คุณ
ของสำคัญของจางหยางถูกทำลาย เขาโกรธจนเนื้อตัวสั่น วีจิ้งไห่พูดอย่างมั่นใจว่า
ไม่ทำตามกฎก็สมควรและที่จะทำลายมันทิ้ง ขยะแบบเนี้ยให้ฉัน ฉันก็ไม่เอา
จางหยางหน้าซีด เขารู้ความสามารถของวีจิ้งไห่ว่าต่างจากเขาอย่างมาก เขาทำลายของของตนเอง แต่ตนเองกลับไม่สามารถทำอะไรได้เลย จางหยางมองไปยังหยกบนพื้น และพูดอย่างกัดฟันว่า
เพราะความสามารถของฉันน้อยกว่า ก็ต้องยอมรับ
พูดจบ แม้หยกของเขาที่อยู่บนพื้นก็ไม่เก็บและจากไปอย่างโมโห ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ต่างมีสีหน้าที่ถอดสี วีจิ้งไห่นี้ยากที่จะคาดเดาจริงๆ เมื่อกี้ยังคิดว่าเป็นคนที่พึ่งได้ แต่ตอนนี้เริ่มจะลังเลขึ้นมา หลี่ไท่หลายขมวดคิ้วคุยกับกัวหมิงด้วยน้ำเสียงโทนต่ำ จากนั้นหลี่ไท่หลายก็ยืนขึ้นสะบัดมืออย่างรุนแรงแล้วกล่าวว่า
งานเลี้ยงที่น่าเบื่อแบบเนี้ย ผมไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องเข้าร่วม ทุกท่านผมขอตัว
พูดจบก็พากัวหมิงเดินออกไปด้านนอก ทันใดนั้นก็มีคนสวมชุดดำปรากฏตัวออกมาขวางทางเดินไว้ หลี่ไท่หลายกล่าวอย่างโมโหว่า
จะทำอะไรน่ะ ประธานหลี่ ในเมื่อมาแล้วจะรีบกลับไปไหนล่ะ
วีจิ้งไห่เดินไปด้านหน้า ยิ้มพลางกล่าวว่า
งานเลี้ยงของฉันน่ะไม่ใช่คุณอยากมาก็มา อยากไปก็ไป ถ้าตอนนี้คุณจากไป เกรงว่าจะทำผิดกฎ
หลี่ไท่หลายพูดอย่างดูแคลน
ผมไม่ใช่คนในส่วนพวกคุณเลือกหัวหน้ากลุ่มกัน เกี่ยวอะไรกับผม
วีจิ้งไห่พูดอย่างดูแคลน
อยากไปก็ได้ แต่ต้องทิ้งของไว้แล้วเคารพฉันก่อน
บทที่ 92
ประธานหลี่ ผมจัดการเขาเอง
หลี่ไท่หลายเป็นบุคคลที่มีหน้ามีตา แต่กลับถูกคำพูดของวีจิ้งไห่ดูถูก กัวหมิงที่อยู่ข้างๆ เดินมาด้านหน้าแล้วกล่าวว่า
ถ้ายังกล้าขวางทาง อย่าหาว่าฉันไม่เตือน
เห็นกัวหมิงลงมือ ทุกคนก็เริ่มส่งเสียงดัง
อาจารย์กลัว ให้นักพรตเต๋าเมืองกลางคนเนี้ยได้ลิ้มลองความเก่งกาจของอาจารย์ภาคใต้ของเราหน่อย คนนอกพื้นที่แต่อยากจะรวบรวมส่วนๆเข้าด้วยกัน ฝันไปเถอะ จัดการมันเลย ภาคใต้ไม่ใช่ใครคิดจะทำอะไรก็ทำได้
วีจิ้งไห่ยิ้มแล้วกล่าว
ถ้าคุณไม่พอใจก็ลองดูได้นะ
กัวหมิงโมโหจนควบคุมไม่อยู่ ต่อยไปที่วีจิ้งไห่ หมัดนี้ใช้พลังมหาศาล เห็นได้ชัดว่ากัวหมิงก็ไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน
อย่างแกเหรอ
ทุกคนรู้สึกตาลาย วีจิ้งไห่ได้ไปอยู่ตรงหน้าของกัวหมิงแล้วยื่นมือไปตบ แล้วติดยันบนหัวของเขา
ปฏิกิริยาตอบโต้อย่างรวดเร็ว
ซ่งหวันถิงกล่าวอย่างตกใจ ตอนนี้ราวกับกัวหมิงถูกสตาฟไว้อย่างนั้น ร่างกายแข็งทื่อ มีเพียงดวงตาเท่านั้นที่ขยับไปมาแสดงออกถึงความหวาดผวา วีจิ้งไห่สงบนิ่งแล้วยิ้มเบาๆ
มอบ
กัวหมิงเหมือนได้ยินคำสั่ง แล้วตัวก็หมอบลงทันใด
อาจารย์กลัว
หลี่ไท่หลายรู้สึกร้อนรน ทุกคนในงานต่างมองหน้ากันและรู้สึกตะลึง ในเมื่อเป็นแบบนี้ กัวหมิงไม่มีแม้แต่ทางที่จะต่อต้านได้เลย เขาช่างยอดเยี่ยมจริงๆ กัวหมิงหมอบลงไปกับพื้น โมโหสุดขีด แต่ร่างกายก็ไม่ทำตาม และด่าในใจว่า
ไอ้นี่ นี่มันวิชาอะไรกัน คนไร้ความสามารถอย่างแกยังมีหน้ามาท้าทายฉันอีก
อาจารย์วีพูดอย่างดูถูก จากนั้นก็กล่าวว่า
เห่าให้ฉันฟัง
กัวหมิงตกใจอยากจะปฏิเสธ แต่ปากของเขาไม่ทำตาม แม้แต่เสียงก็ควบคุมไม่ได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาจากปาก หลี่ไท่หลายหน้าถอดสีแทบจะล้มทั้งยืน กัวหมิงอายุมากกว่า60 ปี แต่ตอนนี้หมอบลงกับพื้นเหมือนหมาต่อหน้าอาจารย์วี ในปากก็ร้องเสียงเหมือนหมา ความจริงมันเป็นเรื่องน่าตลก แต่กลับไม่มีเสียงหัวเราะ ทุกคนมองอย่างตกตะลึงและผวาในเวลาเดียวกัน วีจิ้งไห่ใช้เวลาไม่ถึง10 นาที ก็ชนะอาจารย์ได้ถึง2 คน นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
วิชาหุ่นเชิด นี่คือเซียงซีวิชาหุ่นเชิดที่หายไปนานแล้ว
เป่าฟู่กุ้ยพึมพำสีหน้าตกตะลึง เมื่อเขาพูดจบ ในงานก็มีเสียงดังขึ้น วิชาหุ่นเชิดแยกมาจากเซียงซี ความจริงเอาไว้เชิดศพ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่คาดคิดว่าตอนนี้พวกเขาจะเห็นกับตา นี่พิสูจน์ได้ว่าวิชาของวีจิ้งไห่เก่งเกินกว่าที่จะคาดเดาได้ และเป็นคนที่เทียบไม่ได้เลยจริงๆ กัวหมิงยังคงหมอบอยู่กับพื้นด้วยสีหน้าแดงก่ำ แต่เขาควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่าง ถึงขั้นอยากจะตายให้รู้แล้วรู้รอด วีจิ้งไห่โบกมือ ร่างกายของกัวหมิงก็อ่อนลงเป็นอัมพาตอยู่กับพื้น น่าอับอายอย่างที่สุด
ไงอาจารย์กัว นับถืออาจารย์วีหรือยังล่ะ
หวังเจิ้งกางพูดเสียงดัง กัวหมิงกัดฟัน บนเหงือกเต็มไปด้วยไรเลือด กล่าวอย่างขมขื่นว่า
นับถือ
เห็นกัวหมิงก้มหัวยอมแพ้ คนในงานก็เงียบลง ไม่มีใครกล้าพูด ต่อมาวีจิ้งไห่หันไปมองเย่เฉินแล้วกล่าวว่า
วันนั้นที่แย่งวงย่อยหอยมือเสือของฉันไป วันเนี้ยเห็นวิชาของฉันแล้ว ยังกล้ายโสโอหังอีกไหม
เย่เฉินยักไหล่แล้วกล่าว
แค่สองอย่างเนี้ย ถือว่าเป็นวิชาแล้วเหรอ
ซ่งหวันถิงร้อนรนช่วยเย่เฉินแล้วกล่าวเบาๆว่า
ตอนนี้รีบอ่อนน้อมไว้เถอะ วีจิ้งไห่มีความสามารถอยู่นะ อย่าทำเพื่อศักดิ์ศรีแล้วต้องแลกกับชีวิต
วีจิ้งไห่ดูแคลนแล้วกล่าวว่า
ไอ้หนู ฉันจะถามแกนะ แกกล้าประลองกับฉันไหม ถ้าแกแพ้ แกต้องเอาวงย่อยหอยมือเสือมาคืนให้ฉันแล้วคุกเข่าขอโทษ
เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าว
ประลองงั้นเหรอ แกเป็นใครที่จะมาประลองกับฉัน
สีหน้าทุกคนเปลี่ยนไป ไอเด็กนี่กล้าพูดท้าทายขนาดนี้ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเหรอ ทุกคนในงานเลี้ยงต่างก็อึ้ง ซ่งหวันถิงก็ตกตะลึงจนต้องยืนขึ้น เมื่อเย่เฉินพูดออกมา กลับทำให้เรื่องนี้เลวร้ายกว่าเดิม วีจิ้งไห่โมโหอย่างมาก แต่ก็ยังยิ้มออกมาแล้วเดินไปที่เย่เฉินแล้วกล่าวว่า
ฉันเจอคนมาก็เยอะ แต่ไม่เคยเจอใครเหมือนแกที่รนหาที่ตาย
เย่เฉินยิ้มแล้วกล่าวว่า
ใครจะอยู่ใครจะตายยังไม่แน่เลยนะ
วีจิ้งไห่แสดงความอาฆาตออกมา และมองเขาด้วยสายตาที่เยือกเย็นพร้อมจะลงมือ แต่ในขณะเดียวกันนี้เอง ที่ด้านนอกประตูก็มีคนกลุ่มหนึ่งบุกรุกเข้ามาอย่างเกรี้ยวกราด คนคนนั้นคือฉินเอ้าตง เมื่อเขาเห็นเย่เฉินก็ส่งเสียงออกมาว่า
เย่เฉิน แก ไอ้หลอกลวง แสดงละครตบตาลุงรองของฉัน หลอกเอาเงินของตระกูลฉันไปประมูลของ โชคดีที่อาจารย์วีเปิดโปงแก แกรีบเอาเงินมาคืนเดี๋ยวนี้ ไม่เช่นนั้นตระกูลฉินของฉันจะไม่ปล่อยแกไว้แน่
ฉินเอ้าตงเพิ่งพูดจบ ฉินกางและฉินเอ้าเสียนก็เดินตามหลังเขาเข้ามา หลังจากได้ยินเสียงของฉินเอ้าตง อยากจะห้ามก็ไม่ทันแล้ว จึงเกิดความอึดอัดขึ้น เย่เฉินมองไปที่เขาโดยไม่พูดอะไร เมื่อเย่เฉินมองมากลับทำให้ฉินกางรู้สึกเยือกเย็น เกิดความหวาดกลัวขึ้นทันใด เขายิ้มไปที่เย่เฉินและอธิบาย
อาจารย์เย่ เรื่องทั้งหมดมันมีอยู่ว่า
ฉินกางไม่กล้าปิดบัง เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เย่เฉินฟังจบก็ขมวดคิ้ว และกล่าวอย่างเยือกเย็นว่า
ก็แค่100 กว่าล้านเท่านั้น ถ้าคุณเปลี่ยนใจ ผมก็สามารถคืนเงินคุณได้ทุกเมื่อ อาจารย์เย่อย่าพูดแบบนี้สิครับ ผมจะกล้าเอาเงินคืนจากอาจารย์เย่ได้ยังไง วันนี้ที่ผมมาเพราะตระกูลฉินก็อยากเจอกับอาจารย์ทุกท่าน
ตอนนี้ฉินกางก็เดาไม่ถูกว่าเย่เฉินจะเก่งจริงหรือแค่เล่นละครตบตา แต่เขาก็ถือว่าเป็นคนฉลาด ดังนั้นจึงไม่หาเรื่องเย่เฉินในทันที แม้ปากเขาจะพูดนอบน้อม แต่ในใจกลับลังเล รู้สึกว่าเย่เฉินคนนี้เขาเดาทางไม่ออก ไม่งั้นก็จะให้วีจิ้งไห่เป็นหนูทดลองก่อนแล้วกัน หากเย่เฉินมีพิรุธต่อหน้าวีจิ้งไห่ ตนก็จะไม่เกรงใจเขา ใช้เงินตนไปเท่าไหร่ต้องจ่ายทั้งต้นและดอกทั้งหมด เขายิ้มให้กับเย่เฉินแล้วกล่าวว่า
งั้นผมไม่รบกวนการประลองของอาจารย์ทุกท่านแล้ว เรื่องนี้ค่อยว่ากัน ทุกท่านทำเรื่องที่สำคัญไปก่อนแล้วกัน ไม่ต้องสนใจผม
ฉินเอ้าตงอยากพูดต่อ แต่ถูกฉินกางถลึงตาใส่ จึงไม่กล้าพูดอะไรอีก วีจิ้งไห่เห็นเหตุการณ์ก็หัวเราะกับฉินกางแล้วกล่าวว่า
คุณมาได้เวลาพอดี ฉันรู้ว่าตอนเนี้ยตระกูลฉินกำลังมีปัญหา แต่วันเนี้ยฉันจะประลองกับเขา หลังจากนั้นก็จะจัดการปัญหาให้กับตระกูลฉินด้วยเลย เย่เฉิน ถ้าแกไม่กล้าประลองกับฉันในวันนี้ ไม่เพียงแต่แกต้องตาย แต่ฉันยังจะล้างบางตระกูลของแกอีกด้วย
เย่เฉินขมวดคิ้วแล้วกล่าวอย่างดูแคลนว่า
ในเมื่อแกอยากตาย ฉันก็จะจัดให้